สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เอาใจคนหารถกระบะ สี่ ประตูครับ คุณภาพช่วงล่างสุดยอดขับเคลื่อนดีมาก กับ Mitsubishi Triton Plus ครับ ย้ำนะครับเป็นตัว Plus ตัวท็อป สองจุดห้า จี แอล เอส เครื่องยนต์ดีเซลครับ ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆ สีขาว สี่ ประตู ยกสูงจากโรงงาน ตัว Plus พิเศษ ระบบช่วยเหลือครบครันครับคันนี้ โอ้โห และที่สำคัญนะครับ นอกจากสภาพดีแล้ว สภาพป้ายแดงแล้ว ไมล์นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลครับ โอ้โหนะ สุดเลยครับ ไมล์ก็พอดิบพอดีไม่มากจนเกินไป และที่สำคัญนะครับ ราคาเปิดมานะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะ คุณได้ สี่ ประตู คุณได้เกียร์ออโต้ คุณได้ตัว Plus Triton ที่สุดยอด สมรรถนะเครื่องดูแลง่าย แรงดี บรรทุกได้สุดยอดครับ คู่มือเล่มต่างๆ การันตีว่ารถแท้ พร้อมโอน พร้อมจัดครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อนๆสมาชิก ลดราคาหลักล้านนะครับเพื่อนๆ วันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มือเดียวป้ายแดง และเป็นตัวดีเซลด้วยนะครับ เพราะ Mitsubishi บางรุ่นนะครับเขาทำตัวเบนซิน หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ แต่ตัวนี้ดีเซลนะครับ ท็อปสุดตัว Plus เลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมาแล้วครับผมมาแล้วครับ พลาดไม่ได้นะฮะ ซื้อสดด่วนๆได้เลย จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ครับ เครดิตอะไรมาคุยกัน ถ้าเครดิตดีเนี่ย เช็คไม่ถึงชั่วโมงครับ วันสองวันรับรถครับผมนะ อันนี้การันตีได้เลย ที่นี่นะครับเป็นศูนย์รถรวมรถบ้านนะครับ คัดแล้วคัดอีก คัดดีๆมาให้ และที่สำคัญราคาต่ำกว่าท้องตลาดครับ เผลอๆเท่ากับการซื้อรถบ้านมือต่อมือถูกกว่าด้วยซ้ำครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทซื้อได้ครับ รถจอดอยู่บางบัวทองนะครับ ใครสนใจโทรมาครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ช้ารถอาจจะไปก่อน เพราะตอนนี้คนหารถสี่ประตูเยอะมากเพื่อนๆสมาชิก เมื่อวานนี้มี ดีแม็ก ก็ไปแล้วนะครับ Revo ก็ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสมาชิก วันนี้ไททันนะครับ ใครหาอยู่ หรือต้องการสี่ประตูตัวท็อป ยกสูง เครื่องยนต์ดีๆ สมรรถนะดีๆ ต้องคันนี้นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า Mitsubishi Triton ตัว Plus ครับ